Eagle Eye สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพบกับสินค้ากลุ่มกล้องวงจรปิดระบบ WIFI ค่ะ ซึ่งในแต่ละรุ่นจะมีจุดเด่นที่แตกต่างกันออกไป เช่น ทรง speed dome ติดตั้งภายนอกได้ มีโหมดภาพกลางคืนเป็นสี พร้อมกับมีฟังก์ชันการหมุนติดตามอัตโนมัติ ทรงหุ่นยนต์เล็ก จัดวางตรงไหนก็สะดวก มีฟังก์ชันการหมุนติดตามอัตโนมัติเช่นเดียวกัน ทรงหลอดไฟใช้กับขั้ว E27 แบบเดียวกันกับหลอดไฟบ้านทั่วไป เป็นภาพมุมมองแบบ 360 องศา เช่นเดียวกับทรงจานบินที่มีน้ำหนักเบา ติดผนังเพดานได้ และโซลาร์เซลล์อีก 2 รุ่น ที่เหมาะกับการใช้งานกลางแจ้ง มีทั้งแบบทรง speed dome และทรง bullet มาพร้อมกับแบตเตอรี่ภายในตัวใช้งานได้แม้เวลากลางคืน จะพูดถึงความละเอียดในรุ่นทรงหลอดไฟ ทรงจานบินจะมีความละเอียดในระดับ HD หรือ High Definition ในกลุ่มกล้องทรงหุ่นยนต์ โดม bullet รวมถึงรุ่นโซลาร์เซลล์ ความละเอียดจะเพิ่มขึ้นเป็นระดับ Full HD ในส่วนของการบันทึกย้อนหลัง จะบันทึกลง SD Card ขนาดที่แนะนำคือ 32 กิก ความเร็วการอ่านที่ 100 เมกะไบต์ขึ้นไป ตัวกล้องสามารถสื่อสาร 2 ทางได้ พูดตอบโต้ได้ ผ่านตัวกล้องและมือถือ กล้องระบบนี้จะเชื่อมผ่าน Wi-Fi 2.4G ให้การเชื่อมต่อสะดวกและง่าย อีกทั้งยังมีความเสถียรสูง การแจ้งเตือนและการดูบนมือถือผ่านแอป icsee
ขั้นตอนแรกนะครับผมให้ทำการโหลดแอปที่ชื่อว่า ICSEE นะครับ เมื่อโหลดเสร็จแล้วให้ทำการล็อกอินด้วย Line Facebook หรืออีเมลก็ได้ครับ เมื่อล็อกอินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมจะเจอกับปุ่มบวกนะครับ ให้ทำการกดปุ่มบวกได้เลยครับ ให้เข้าที่สถานีฐานนะครับผม จากนั้นกดขั้นตอนต่อไปนะครับ กดเลือกการเชื่อมต่อไร้สายครับ และขั้นตอนต่อไปครับ ให้กดตกลงนะครับ จากนั้นให้เราเซต Wi-Fi ให้เรียบร้อยก่อนนะครับผม กรอก password ให้ถูกต้องนะครับ ใส่ memory ที่ช่องใส่เมมได้เลยครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับผมให้ทำการต่อปลั๊กให้เรียบร้อยนะครับ
System starting up. Wait to be configured.
ครับผมเมื่อกล้องพูดแล้วเรียบร้อยนะครับผม รอจนกล้องหมุนให้เสร็จนะครับ เมื่อกล้องหมุนเรียบร้อยแล้วนะครับผมให้เราทำการกดปุ่มแน่นอนนะครับ
Connecting. Please wait.
สังเกตว่าตัวกล้องจะมีเสียงพูดขึ้นมานะครับผม
Connect to router successfully.
เมื่อตัวกล้องเชื่อมต่อสำเร็จนะครับ จะทำการพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับ จากนั้นให้เราตั้ง password ได้เลยครับผม เมื่อเราใส่ password เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ให้ทำการกดแน่นอนไปครับ password ตัวนี้เราจะต้องเป็นคนตั้งเองครับผม อย่างน้อย 8 ตัว ประกอบด้วยตัวหนังสือภาษาอังกฤษและตัวเลขนะครับ ขั้นตอนนี้จะเป็นการตั้งชื่อนะครับผม เราสามารถพิมพ์ตั้งเองก็ได้ครับ หรือว่าเราจะเลือกจากด้านบนลงมาก็ได้เช่นกันครับ เสร็จแล้วกดบันทึกนะครับ ตรงนี้จะเป็นการตั้งค่าบันทึกนะครับผม หากว่าเราตั้งค่าปกตินะครับ จะเป็นการบันทึก 24 ชั่วโมง หากว่าเราตั้งค่าเป็นแบบปลุกนะครับผม ตัวนี้จะบันทึกเฉพาะในส่วนที่ตรวจจับการเคลื่อนไหวได้เท่านั้นนะครับ แนะนำให้ตั้งเป็นแบบปกตินะครับ ตัวนี้จะเป็นการแจ้งเตือนบนมือถือนะครับผม หากเราต้องการให้มันแจ้งเตือนในมือถือนะครับ สามารถเปิดเอาไว้ได้เลยครับผม เสร็จแล้วกดเสร็จสิ้นนะครับ เรียบร้อยแล้วครับผม เท่านี้เองครับ สามารถเข้าดูได้เรียบร้อยแล้วครับ